ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างกลับมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า เป็นจังไดกันแน่เนาะสำบายกันดีสุผู้สุคนอยู่ดอกเนาะ เอามื้อนี้สาวสว่างสิพาไปไสเนาะมื้อนี้ ไปเลาะพี่น้องจ้า <laughs> พาขับมอเตอร์ไซค์ไปเลาะ สาวสว่างสิไปเวียก ให้ เทศบาล <laughs> เอาภาพบรรยากาศอาจสิเป็นวินวินเวียนเวียนหัวนะเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> แต่ว่าจังใดสิ เนาะพี่น้องเนาะ สว่างพาไป อำเภอสว่างพี่น้องบ้านสาวสว่างพี่น้อง เรียนนั่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพี่น้อง รถเรือก็หลายอยู่เด้อพี่น้องเสาร์อาทิตย์รถเรือก็หลายอยู่เด้อพี่น้องจ้า <laughs> ภาพบรรยากาศ ช่วยไปใจบ่ได้เลยพี่น้อง เห็นแต่สาวสว่างนี่หมดนะภาพบรรยากาศพี่น้อง ไปใช้กระไทยนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็ เบิ่งถนนทางนี้นำเนาะพี่น้อง เบิ่งแต่ข้างหลังสิ <laughs> ขาตั้งรถ <laughs> ขับมอเตอร์ไซค์ขาตั้งกระเบาเนาะโอ้ยคนก็ได้ ขาตั้ง เสาร์อาทิตย์พี่น้อง มิดมีบ่ เป็นมิดมิดมีมีอยู่ดิเนาะเสาร์อาทิตย์เล็กน้อยกัน ก็ได้เปิดโรงเรียนละเสาร์อาทิตย์ก็ได้ โรงเรียนพี่น้อง ไป เกี่ยวกับธนาคารขยะ เทศบาลเพิ่นพี่น้อง ภาพเสียงอาจบ่นี่ปานใดแน่ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ อันชอบอยากถ่ายนี่ล่ะ <laughs> ชอบอยากถ่ายนี่ล่ะพี่น้องเด้อ ถ่ายภาพบรรยากาศ บ่แดดพี่น้อง มืดครึ้ม ถ่ายภาพบรรยากาศพี่น้อง ไปฮอดบ้านใหม่เนาะ มีแต่หอพักอยู่พี่น้อง ทั้งบ้านสาวสว่างมีแต่หอพักพี่น้อง ไปไสก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ ทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดถนนพี่น้อง ทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดถนนพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็เป็นข้างโรงเรียน ข้างโรงเรียนพี่น้อง โรงเรียนสว่างแดน ได้แหม่มข่อยไป แหม่มก็ข่อยไป ไปเบิ่งแหม่มก่อน ภาพอาจสิบ่คงบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้องเด้อ อวยไปอวยมาอยู่ ฟ้าว ฟ้าวกินเด้อพี่น้อง ฟ้าวกินกล้องเด้อ บ่ถ่ายก็อยากถ่ายนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศ ร้านค้าร้านขายก็มี ไป โอ้ย เสื้อสิขับมาฮอดนี่เนาะพี่น้อง <laughs> ภาพบรรยากาศ มาฮับพี่แหม่ม สาวสว่างสิพากันไปเทศบาล ฮัลโหล
ค่ะ
เป็นไง หมอให้ใส่เสื้อนั้นไปเด้อ
เสื้อไหน
เสื้อกิจกรรมน่ะ เอาไม่มียังไง ก็เสื้อไอ้เทศบาลเสื้ออะไรก็ใส่ แต่หมอส้มก็ยังเคยบอกอยู่ เออ มันต้องใส่เสื้อที่มันมีโลโก้ให้หมอเขาถ่ายรูปนะ
ก็คือเสื้อสีม่วงเราก็มี
ก็นั่นแหละ ที่มันมีที่มันอะไรก็ได้ที่มันเป็นสัญลักษณ์ของจิตอาสาเรา
แล้วก็ใส่คลุม ใส่คลุมเขา
ใช่ ไป เวลาถ่ายรูปเขาก็ถอดออก
กางเกงใส่กางเกง
รถใครสันน่ะ
ใส่กางเกงขาสั้นไปได้ไหม
โอ้ย ก็แต่งตัวให้เรียบร้อยหน่อย ไม่ได้ไป เจ้าจะไปเก็บเห็ดบ่ ฮะ เจ้าจะไปเก็บเห็ดบ่ <laughs> รถใครสันน่ะพี่แหม่ม
ไม่รู้ แล้ว
เอาบ่
แล้วเปิดน้ำไว้
บ่
แล้วเปิดไว้ ใส่สบาย อ้าว
เอา
อะไรยัง
อ่ะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องจ้า มันพากันสิไปอันเกี่ยวกับงานเทศบาลให้อันทางเทศบาลกันเหมือนพี่น้อง คนของอันประชาชนนี่พี่น้องจ้า มาแวะบ้านอันพี่แหม่มอยู่ มาแวะบ้านพี่สาว เอา มื้อนี้ก็อันสวัสดีจ้า
โอ้ กำไร